สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องปองไปสุขุสุขคน ลอกตาก่อน เราจอดกินข้าวที่ลำตะคองนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ทุกๆบ้านทุกๆชมรมบ้าน เอ บี บ้านฮักปามมี่ลินลดาด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ทุกๆสนามนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ที่ฮักและเมตตาลงมารอบหน้า สิบสี่ สิบห้า สิบหก เดือน อ่า ธันวานะคะ จอดกินข้าวพี่น้องกับซินอนว่าแจ็คกี้ต้องมีธุระนะคะพรุ่งนี้เช้า อยากนอนบ่
อยากนอนแม่นอนไปนิดนึงว่า
กูก็เที่ยวหลับเที่ยวตื่นกูอยากรู้ผู้มูบอกกับอีกอบบัดนี้อีพี่มันนอนอิ่มแล้วกูกินข้าวแล้วกูก็จะขึ้นไปนอนให้อีพี่มานั่งเว้าหมู่อีกอบเอาขอบคุณมาไล่น้ำใจแน่
ขอบคุณลงกรุงเทพงวดนี้อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ขอบคุณมาลัยทุกๆพวงด้วยค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณของฝากทุกชิ้น
ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะขอบคุณของฝาก ขอบคุณกับข้าวอร่อยอร่อยขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆ
เออ
กระเป๋าสวยๆนะ
ตอนนี้คือรถข้างหลังคือเหมือนร้านตลาดนัดคลองถมเลยค่ะ คือจังสิไปอันนั้นอยู่บ่เศร้านี่แหละเพราะของหลายแฮงขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเราจะกินข้าวแล้วนะคะอุ้ยบรรยากาศหนาวแล้ว
หนาวแล้ว
ชอบ ชอบชอบชอบ
อุ้ยเธอมัน